ร่วงหล่นเสียดายเหมือนกัน วันนี้ ทุกคน เดินชมสวนเนาะ ธรรมชาติธรรมชาติ เดินคลายเครียดกันจ้าผ่อนคลายกัน เจองานหนักมาทั้ง หลายเดือนหลายสัปดาห์แล้ว ลูกทุเรียน ต้นกล้วยเยอะมากเลย นี่ลูกขนุนจ้า มีขนุนด้วยนะ อืม ลูกขนุนจ้า มีสองลูก ต้นไผ่ อู้ใหญ่มากเลย ที่จริงจะมีแบบ นี่เห็นไหมคะ นี่ ลูกไรเบอรี่ กินได้นะทุกคน บอกเลย นี่ เก็บจ้า เก็บจ้า นี่ดูทุกคน แหม ต้นหม่อนปะ ต้นหม่อน แล้วก็มาเด็ดกินนะนะ ผลไม้ เดี๋ยวก็จะโดนนกมาจิกกินจ้า แต่ก็เผื่อแผ่นกด้วยนะคะ นี่ มีเยอะเลย ว้าวว้าวว้าว เอ้า ตกไป <laughs> จะหวานนะคะ หวาน ตกไปไหนแล้วทุกคน ตกแล้ว นี่ ได้ผลไม้กินจ้า ไม่ได้ออกไปไหนเลย ช่วงสงกรานต์ กลัวดำจ้ะ กลัวดำ นี่ ลูกมันดำแล้ว ทุกคน โอ้โอ้ หนูก็ซุกซนไปเรื่อยเลย โอ้ย โอ้ย จ้า ยุง ยุง ยุงเริ่มมาจ้า นี่ เด็ดจ้า ชอบกินค่ะ ชอบกิน นี่นี่ลูกดำๆจ้า นี่ ได้เยอะเลยค่ะ สงกรานต์หนูก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกค่ะ เดินเล่น เดินเล่นในสวนอย่างเดียว แล้วก็ดูลูกมะนาว มะนาว มะนาวบ้านเรา ดกๆทั้งนั้น ลูกใหญ่เบ้อเร่อเฮิ่มเลย ส่วนมากก็จะเก็บที่มันหล่นนะคะ หล่น เอาไปตำน้ำพริกเนาะ ทำน้ำพริกกะปิจ้า โอเค ไปก่อนนะทุกคน ยุงเริ่มเยอะแล้วจ้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ